สวัสดีจ้า
ปีนี้เป็นปีมังกร
สวัสดี
ยังไง
ยังไง
เขาให้พี่ทำเสียงมังกรเมื่อกี้นี้
ลองทำตรงนี้
เดี๋ยวให้ทำ พีพีไม่ต้องทำตามทุกอย่างที่พี่
แต่หนูทำทุกอย่างเลยนะลูกวันเนี้ยทำทุกอย่าง
งงมาก
วันนี้ทำทุกอย่างสับยากมากงงมาก
จริง
ได้ครับมา
โอเค
อะไรนะครับ
สองจ้า
ซื้อทำไมอ่ะ
น้องพีพูดถึงงานวันนี้หน่อยครับ
อ๋อครับ
ทำไมเสื้อเป็น
งานวันนี้ใช่ไหมครับผมวันนี้พี่ก็อยู่กับ LOrealParis นะครับเป็นตัว
จ้า
Glycolic Bright Eye Serum เป็น Eye Serum ตัวใหม่ของทาง LOrealParis ครับ
จ้าดวงตาเป็นสิ่งสำคัญเนาะใต้ตาเป็นสิ่งสำคัญ
ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจ
เออใต้ตา
ถ้าใต้ตาเราแบบไม่หมองคล้ำเราก็จะรู้สึกว่าแบบโลกนี้สดใสขึ้น 10%
เออ
เออได้ลองแบบว่าใช้หรือว่าสัมผัสหรือยังคะสำหรับตัวนี้
ได้ลองใช้แล้วครับผมตัวนี้ก็ที่จริงได้มีโอกาสใช้ตั้งแต่ตอนถ่าย ad แล้วครับก็จะเป็นเนื้อบางเบามากๆครับผมของตัว LOrealParis แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเคลมว่าทำให้ใต้ตาเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นเนี่ย 49% แล้วก็ทำให้เหมือนพี่เนี่ยนอนเยอะขึ้น 3 ชั่วโมง
เออ
ตอบโจทย์สำหรับคนเราทำงานเยอะทำงานหนักอย่างเราไหม
นอนดึก
ใช่ตอบโจทย์มากคือแบบแต่ปกติพี่ไม่ใช้ชีวิตกลางคืนอยู่แล้ว พี่ก็จะอยู่บ้านสวดมนต์ปกติแต่พอมีตัวนี้คือไม่กลัวไง
อ่า ค่ะ
มีตัวนี้ปุ๊บพี่ก็ออกไปเที่ยวเลย
บทสวดยาวแค่ไหนเราก็สู้
เออ
สุดสู้สุด
เอาฝากหน่อยลูกฝากหน่อยลูก
ๆได้ครับก็ฝากด้วยนะครับเป็น Glycolic Bright Eye Serum นะครับผมของทาง LOrealParis ครับ
หลายคนที่เห็นใน TikTok นะคนเอาหน้าเราไปทำ AI
ไม่เห็นเหมือนสักคนเลยอ่ะ
AI
พี่โดนหนูนะลูก แต่ไม่เหมือนจริงเออเจอ
เจอครับผมก็แบบก็งงๆนิดนึงครับก็น่ารักดีครับผม
เออ ค่ะหลายคนก็จะว่าเอ๊ะจากหลายคนอยากมีแบบ
อยากเป็นพีพี
เป็นพีบ้าง
อยากเป็นพีพีบ้างแต่เราเล่นตัวเองเล่นพียังไม่เหมือนเลย
เออ
พี่ก็ได้เล่นมาครับผม
แล้วเป็นพีพีมันยากขนาดไหนคะ
เป็นพีพีเหรอครับก็ร้องเพลงหนึ่ง
เออเอาให้ครบ
ร้องเพลงหนึ่งถ่ายรูปหนึ่งทำเสียงมังกรหนึ่ง <laughs> อะไรอีกอ่ะวันนี้เราทำอะไรอีกแม่
เล่นเกม
เล่นเกม
ไม่ยากเนาะ
ไม่ยาก
ไม่ยากง่ายๆ
เออ
เดินวนอีกหนึ่ง
เออ
แต่พูดถึงถ้าเกิดใครมีพีพีเป็นแบบไอดอลหรือว่าแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตหรือว่ารูปร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจนะครับดีใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งของ inspiration ของหลายๆคนครับผมส่วนเรื่องรูปร่างหน้าตาเนี่ยพี่ว่าจริงๆทุกคนมีความเขาเรียกว่าความสวยในแบบของตัวเองอยู่แล้วความมั่นใจในแบบของตัวเองอยู่แล้วครับผมก็อยู่ที่ว่าเราจะนำสิ่งนั้นออกมายังไงแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดพี่ว่ามันคือทัศนคติที่ดีมากกว่า
เออ จ้ะ
ได้เห็นหลายๆคนแบบทำหน้า AI เหมือนเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็งงๆนิดนึง
เออ
ครับผม มันคือมาจากไหนอ่ะมันคือมาจาก TikTok อะไรอย่างเงี้ยแหละครับมีคนไปท
TikTok ใช
ที่ก็ไม่ทำ
ำมาดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆก็เข้าไปเล่นกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าแบบเหมือนทำแล้วแบบหน้าแบบเหมือนน้องพีพีแต่ถ้า
่
เออ
อยากเหมือนพีพีต้องใช้ Glycolic Bright Eye Serum
มาที่เรื่องซีเรียสนิดนึงช่วงต้นปีออกจดหมายอะไรมันเตือนแฟนคลับนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับมันเกิดอะไรขึ้นยัง
ครับ อ๋อครับผม
หลายคนเป็นห่วง
ไงหรือว่า น้องอยากบอกอะไรยังไงไหมลูก
ก็จริงๆเป็นช่วงที่พี่เดินทางไป Music Festival เนี่ยแหละครับผมที่สิงคโปร์แล้วคราวนี้เหมือนมีแฟนๆเขาก็ตามมาตามแบบตาม flight บินเราต่างๆหรือว่าแบบจะตามเราแบบไปที่โรงแรมอะไรอย่างงี้ครับผมซึ่งจริงๆตัวพี่เองอะพี่รู้สึกว่าโอเคเราเข้าใจในสิ่งนี้เราเข้าใจว่าทุกคนแบบอยากจะมา support เราอยากมาเจอกันอยากมาอยู่ใกล้ๆกันอะไรอย่างงี้ครับผมแต่ว่าเกรงใจมากกว่าเกรงใจแบบเจ้าหน้าที่โรงแรมเจ้าหน้าที่ที่สนามบินด้วยเกรงใจแบบพี่ๆทุกคนหรือคนที่เขาใช้สถานที่นั้นๆด้วยครับผมก็ไม่อยากให้แบบเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยแบบเหมือน ให้เกียรติซึ่งกันและกันมี space ให้กันและกันด้วย
เพราะจริงๆเวลาพี่มาทำงานพี่ก็เต็มที่เนาะแบบ take care
ก็เต็มที่ครับเต็มที่ก็อยากมาเจอทุกคนอยู่แล้วมีโอกาสทุกๆครั้งที่ได้มาเจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเติม energy ให้เราด้วยแบบเป็น inspiration ให้เราด้วยแล้วให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรากำลังทำสิ่งนี้อยู่เพื่ออะไรเพื่อใครอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่เวลาพื้นที่ของเราเราก็อยากชาร์จแบตให้เต็มที่เนาะ
ใช่ครับก็พอพื้นที่ของเราก็รู้สึกว่าไม่ใช่แค่ของพี่หรอกครับผมของทุกๆคนมากกว่าอะไรเงี้ยเหมือนเราก็ให้เกียรติเขาก็อยากให้เขาให้เกียรติเรากลับเหมือนกันด้วยครับผมแล้วก็มาเจอกันตามงานอย่างเงี้ยแหละเราก็เต็มที่อยู่แล้วถ้ามีโอกาสเราก็ทักทายแบบนี้อยู่แล้วครับผมนี่ขนาด
อย่างตัวกินเองด้วยก็โดนด้วยไหมครับเหมือนกัน
ฮะ ใช่ครับผมก็ทั้งตัวบิวกิ้นด้วยครับแล้วก็จริงๆศิลปินอีกหลายๆท่านเลยครับผมที่โดนอะไรแบบนี้ครับ
น้องพี่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตยากขึ้นไหมคะหรือว่ายังไงในการที่แบบว่าเป็นแบบนี้
อยาก
ก็ถามว่ายากขึ้นไหม
หรือว่าเข้าใจตัวที่ตัวเองยืนอยู่
ก็ยากขึ้นนิดหนึ่งนะครับหมายความว่าพอมันเป็นแบบเวลาส่วนตัวเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็อยากจะ แบบไปสนุกกับเพื่อนๆเราอาจจะแบบ มีความสุขกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะยากขึ้นนิดหนึ่งเพราะว่าเราก็เหมือนต้องหลบด้วยแบบหมายความว่า บางทีอย่างเงี้ยเราไปแบบว่ากับเพื่อนๆหลายๆคนเราแบบอาจจะมี product นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องหลบตรงนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันถึงขั้นต้องระแวงไหมครับไปไหนมาไหน เราสัญญาแล้วนะ
เลยเหรอ
เราสัญญานะว่าเราจะไม่ไปเรื่อยนะพี่พีอย่าเพิ่งผิดสัญญาพี่
ระแวงไงมันระแวงพี่กลัวไปหมดแล้วเนี่ยพี่
โอ้ย
ต้องสวมไมโมงไม่โมง
ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย
อ๋อ
ก็ไม่ถึงขั้นระแวงหรอกครับ <chuckles>
ไม่ถึงขั้นระแวงนะ
ไม่ถึงขั้นระแวงไม่ถึงขั้นระแวงครับผม
อ่า
หลังจากร่อนจดหมายออกไปแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างมัน
ก็มี feedback หลายๆด้านนะครับก็จริงๆหลายๆคนก็ออกมาพูดว่าแบบเออแบบ support เราก็อยากให้ทุกๆคนแบบทำตามในสิ่งที่เราประกาศไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะทักมาส่วนตัวถึงแบบผู้จัดการบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบขอโทษกับสิ่งที่ทำไปหรืออะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
จริงๆห่วงเรื่องความปลอดภัยกันด้วยเนาะ
ใช่ครับจริงๆพีว่าที่สำคัญที่สุดคือพีไม่อยากให้แบบทุกๆคนต้องแบบเหมือนบางทีแบบพี่ๆทีมงานบางคนเขาเหนื่อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เขาแบบเหนื่อยเพิ่มขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จ้ะ
เหมือนในเนื้อหาของจดหมายมันจะมีเรื่องของการบาดเจ็บได้รับบาดเจ็บ
ก็จะเป็นทีมงานครับที่แล้วก็ตัวพีนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบโอ้บาดเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะแบบกระแทกกันไปกระแทกกันมาเรามากระแทกเราอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ช่วงชุลมุนเนี่ย
ช่วงชุลมุนเจ็บแขนมากเลยพี่
อ๋อ ขอย้ายน้องหน่อย ทริปล่าสุดเดี๋ยวว่าพี่
ทริปล่าสุดเลยครับทริปล่าสุดเป็นแบบเป็นทริปแบบอุบิเหตุนิดนึงเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะไปแต่ว่าเผอิญงาน cancel พอดีครับผมเป็นงานต่างประเทศก็เลยได้มีโอกาสมาพอดีแบบไปเที่ยวเลยพอดีครับผม
จ้ะ แ cancel ปุ๊บจองตั๋วปั๊บ
can ปุ๊บจองเลยบินเลยฟ้าจะบิน
เลย เออ
ฟ้าจะบิน
ถ้าฟ้าจะบิน
ฟ้าก็ต้องได้บิน ถ้าฟ้าจะตากระจ่างใสฟ้าก็ต้องใช้ L'Oreal
สนุกสนานสนุกสนาน
ครับผมก็ไปพักผ่อนเนี่ยแหละครับมีเพื่อนๆที่แบบสมัยมัธยมไปด้วยครับ
จ้ะ รู้สึก fresh ขึ้นมายังไงบ้าง
ก็ fresh ขึ้นนะครับก็เหมือนแบบไปรับอากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยไป
เออ
relax ด้วยมาใช้เวลากับเพื่อนๆกับพี่ๆด้วยพี่เบลก็ไปครับผม
จ้ะจ้ะมีของฝากคุณบิวกินไหมคะทริปนี้
เขาก็ยังอยู่เลยเขายังอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่เลย
อ๋อสรุปเขาจะกลับหลังเรา
เนี่ยหนูรอของฝากอยู่เนี่ยพี่
อ๋อ กลับมารอของฝาก่อย่างนี้นี่เอง
ใช ของขวัญเหรอพี่ บอกไปแล้ว
เออ
พี่อยากได้บ้านพร้อมที่ดิน
request ไปแล้วเหรอคุณ
request ไปแล้วย่านสุขุมวิท6ไร่
เออ
นี่คือจริงจังหรือพี่
พูดเล่นครับ
แล้วเขามีให้ยังของขวัญปีใหม่สำหรับปีนี้
ยังไม่มีเลยครับผมยังไม่ให้กันแต่พี่ว่าเขาน่าจะเตรียมมาแล้ว
อ่า
เราก็เตรียมไปแล้วเหมือนกันแต่ไม่มีโอกาสได้เจอไงพี่
จริงเหรอ อ่า
ถ้าเจอก็ให้อยู่แล้ว
เอออย่ารอกลับมาจากเที่ยวก่อน
ที่ดิน10ไร่ย่านสุขุมวิท
อ่า
เมื่อกี้6ไร่ตอนนี้10ไร่
สรุปพี่พันหัวไม่ถูกกันนะจะมีกี่เลขกันนะถึง
เออเอาหน้าไหนฟันธง
25ไร่
อ่า
พลาดเลย
เออเอาแบบอยู่ยาว
งานเอาพาดดีนะ25ไร่นะ
25ไร่
อยู่ยาว
ย่านไหนนะ
สุขุมวิท
เท่านั้น
เท่านั้น
โอเคลงขอบคุณคร
โอเค
โอัเคครับ
บ อ่าหมดยัง อ่า
งานนี้มาเข้าสองรอบ
อ๋อครับผมก็เดี๋ยวจะไปกันน่าจะเป็น week หน้านะครับที่จะไปกันครับผมเป็น
อ่า
Billkin and PP Krit Fan Asia Fan Meeting ครับผมก็ลากยาวตั้งแต่ปีที่แล้วเลยครับผมก็จะมาจบที่นี่ที่มาเก๊าครับ
ตื่นเต้นไหมครับมันแบบว่าเออ
ก็ตื่นเต้นนะครับยังมีโอกาสได้เจอแฟนๆต่างประเทศแบบหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ย energy มันก็ต่างกันอยู่แล้วแล้วก็ทุกครั้งที่ไปเราก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเสมอเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเราจะไปเจอแบบ energy แบบไหนแฟนๆแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
จ้ะเออก็รอลุ้นรอชมกันเนาะ
รอดูรอชมกันเลยครับ
โอเคไหมคะ
ไปเที่ยวกับพี่กิ้นด้วยเนาะ
อ่า
ครับ
แฟนๆเขาบนบานศาลกล่าวกันเยอะมาก
ว่า
ขับเคลื่อนเศรษฐกิจบอกว่าถ้าเรามีลูกกับพี่กิ้นเมื่อไหร่เขาจะแบบ แจกเงินแจกทอง
อ๋อเหรออ๋อ
อ๋อก็คือถ้ามีรูปก็คือแจกเงินแจกทองไปด้วยกันไม่มีรูปไม่ได้แปลว่าไม่อยู่ด้วยกันเออ
อ๋อ แต่เขาอยากขับเคลื่อนเศรษฐกิจพีต้องลง
ถ้าอยากขับเคลื่อนพี่ต้องมีนะลูกนะ
ถ้าอยากให้เศรษฐกิจสะพัดพีต้องลง
ต้องลองต้องมี
ไปไม่ถูกละ
คำตอบเมื่อกี้คือชนะมาก ชนะทุกอย่าง
ก็ไม่ได้ลงรูปไม่ได้แปลว่าไม่อยู่ด้วยกัน
อ่า
ถ้าเราลงรูปเศรษฐกิจมันจะดี
เศรษฐกิจขับเคลื่อนเลยนะพี่
ได้บิลกินเขาเดี๋ยวให้บิลกินทาคิวนิดหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูป
อ่า
ซอฟต์พาวเวอร์นะลูก
แต่มีอยู่ในสต็อกใช่ไหมคะลูก
อะไรนะครับ
รูปมีในสต็อกไหมคะ
รูป 7-8 ปีเราก็มีพี่
รูปปัจจุบัน
อะไรนะครับปัจจุบันก็มี
หรือว่าต้องรอแต่งก่อนถึงจะลง
อะไรครับ
รอแต่งก่อนหรือค่อยลง
เดี๋ยวเข้าในส่วนของเหมยตู้ก่อน ปรับแสงปรับแสงนิดนึง
พรีเมียมไหม พรีเมียมไหม
ฮะ
ต้องพรีเมียมด้วยไหม
พรีเมียมไหม
VIP
เหมือนกันเลย
วันนี้มีหลายมีมมากเลยนะพี่พี
ตามไม่ทันเลยนะ
หมดยัง
แต่ตอนนี้คือกลับมาพร้อมลุยงานแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็กลับมาเนี่ยครับลุยงานรัวๆเลยตั้งแต่กลับมาเมื่อวานก็ทำงานมาแล้วก็ยาวๆไปเลยครับผมถึงแบบประมาณก็สิ้นเดือนนี้พี่ว่าได้เจอกันทุกวันแน่นอนครับ
เพลงเพลิงนะน้องพีเป็นไงบ้างจ๊ะ
อะไรนะครับ
เพลงมา
เพลงซิงเกิลใหม่ก็กำลังทำอยู่ครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน
อ่า
process แบบใกล้จะ final แล้วครับแล้วก็รอถ่าย MV